ครับมาดูทางด้านนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันหน่อยโดยท่านได้ย้ำนโยบายว่ากระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัวเอ้าภาษาไทยว่าอย่างนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า Quick Big Win นั่นแหละครับมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันหลุดพ้นจากภาวะติดลมโดยกำหนดการดำเนินงานเป็นห้าเสาหลักซึ่งประกอบไปด้วยเสาหลักที่หนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเสาหลักที่สองคือแก้หนี้ประชาชนโดยเฉพาะการแก้หนี้เสียภาคครัวเรือนหรือ เอ็น พี แอล เสาหลักที่สามครับคือการช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี เสาหลักที่สี่เพิ่มการออมภาคประชาชนและเสาหลักสุดท้ายเสาหลักที่ห้าครับคือการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็มุ่งปลดล็อกการลงทุนที่มันค้างท่อภายใต้หนึ่งฐานรากโดยทุกโครงการนั้นต้องอยู่ภายใต้กรอบรากฐานวินัยการคลังนั่นก็คือไม่กู้เพิ่มไม่กระตุ้นเศรษฐกิจจนเสียวินัยการคลังแล้วมีผลระยะยาวมากกว่าเป็นการแจกเงินธรรมดานั่นเองครับพี่น้อง